Recap ทริปเที่ยวฉบับอัปเดต สองพันยี่สิบสี่
ปีนี้เนี่ยเก็บหมดทุกไฮไลท์เด็ดตามรอยพวกเรามาเลย
ดูจบเนี่ยท้ายคลิปมีส่วนลดให้ด้วยนะ ทริปนี้พวกเราก็คือจองผ่าน Agoda ทั้งหมดเลยค่ะ
เริ่มต้นที่ญี่ปุ่นก่อนเลยไล่ไปตั้งแต่โตเกียว
บินไปลงที่ฮอกไกโดจากนั้นก็ลงใต้ไปต่อที่โอซาก้าค่ะ
ฮอกไกโดเนี่ยเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือสุดของญี่ปุ่นเลยค่ะ
แล้วมีหิมะตกเกือบครึ่งปีเลยนะ
คนมักจะนิยมไปเล่นสกีกันที่นี่ ไฮไลท์เด็ดที่ห้ามพลาดเลยเนี่ยคือหมาลากเลื่อนที่ฟาร์มฟูราโนะ
ขบวนพาเหรดน้องเพนกวิน
ที่สวนสัตว์อาซาฮิยาม่า
หมู่บ้านเอสกิโมก็มีนะ
ที่นี่คือตั้งอยู่จุดสูงที่สุดของฮอกไกโดเลย แล้วก็ขับรถไปต่อกันที่เมืองบิเอะขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแห่งเทพนิยาย
น้ำตกบูพรของจริงก็คือสวยมาก
ก่อนกลับเนี่ยก็แวะไปแช่ออนเซ็นที่คุชิโร่แล้วก็บินจากฮอกไกโดไปลงที่โอซาก้าค่ะ โอซาก้าเนี่ยเป็นเมืองที่ใหญ่อันดับ สอง ของญี่ปุ่นเลยค่ะ และไฮไลท์เด็ดที่ห้ามพลาดเลยเนี่ย
ย่านชินเซไก
เป็นแหล่งรวมร้านอาหารขึ้นชื่อของโอซาก้า แล้วก็แวะถ่ายรูปกับป้ายกุริโกะชื่อดังนั้นก็แวะเที่ยวยูนิเวอร์แซลหนึ่งวันเต็มๆเลยค่ะ เก็บให้ครบทุกโซนเลยนะ เราก็ขับรถจากโอซาก้าไปที่ชิราคาวาโกะค่ะ เป็นหมู่บ้านมรดกโลกที่อยู่ใจกลางหุบเขาของจริงก็คือสวยมากๆเลยค่ะ และต่อด้วยบินจากโอซาก้าไปสิงคโปร์ มีไฮไลท์อะไรให้เก็บที่สิงคโปร์บ้างไปดูกัน
Garden by the Bay
Art Science Museum แล้วก็แวะถ่ายรูปที่ Old Hill Street ปิดท้ายด้วย Sea Aquarium ปีนี้บอกเลยว่าเปิดปีมาก็เปลี่ยนเมืองเยอะมากต้องขอบคุณ Agoda ที่เขามีตั๋วเครื่องบินโรงแรมแล้วก็กิจกรรมให้เราจองเขายังมีไฟด้วยนะบอกเลยว่าข้อดีหลัก สาม ข้อเนี่ยมีตามนี้เลย อย่างแรกก็คือได้ราคามาดีมาก
ทริปปีนี้พวกเราก็คือประทับใจมากเลยค่ะ ขนาดบางที่ที่ไม่ mass เนี่ยยังหาตั๋วเครื่องบินเดินทางไปที่นั่นได้เลยแถมจ่ายได้หลายแบบด้วยนะ ทั้งเครดิตเดบิตหรือจะพร้อมเพย์เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะ
และหน้าโฮมเพจของ Agoda เนี่ยก็มีส่วนลดอีกเพียบเลยใครดูมาถึงตอนนี้เนี่ยแจกโค้ดลด สิบเปอร์เซ็นต์เลยแล้วกันพิมพ์ว่าตามมานะหสิบก็ได้ลดแล้ว มาท่องโลกทั้งใบในราคาที่ถูกลงกันทุกคน